การ โดยสารเครื่องบิน เป็นการเดินทางสาธารณะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาแบบเป๊ะๆมากๆนะคะ อย่างที่เขาก็มีกฎเกณฑ์ชัดเจนเคาน์เตอร์เช็คอิน จะต้องปิดก่อนเวลาเครื่องออกกี่ชั่วโมงกี่นาทีก็ต้องเป๊ะๆ พอหมดเวลาแล้วไม่ว่าคุณจะวิ่งกระหืดกระหอบมาแค่ไหนอ้อนวอนร้องขอเขาแค่ไหน เขาก็ไม่เปิดให้ หรือแม้แต่ตอนนี้เรื่องกระเป๋า ของผู้โดยสาร หลายๆสายการบินมีกฎที่ชัดเจนมากเอาขึ้นได้กี่ใบรวมแล้วไม่เกินกี่กิโลแต่ละใบต้องกี่กิโลอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างล่าสุดการบินไทยมีการปรับเนี่ยอันนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะคุณเป็นลูกค้ากลุ่มไหนเพราะเขาจะมีแบบระดับของเขาอะนะ เป็นลูกค้ากลุ่มไหน พรีเมียมโรยัลอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคุณจะเอากระเป๋าขึ้นไปได้กี่ใบใบละกี่กิโลกรัมรวมแล้วเท่าไหร่แต่ละสายการบินก็จะมีกฎของตัวเองซึ่งมันต้องเป๊ะมาก ใครไม่สามารถที่จะทำตามกฎนั้นได้เขาก็ไม่อนุญาตคุณต้องทำทุกวิถีทางอะที่ให้ได้ตามกฎเขาอะยังไงก็แล้วแต่ นะคะไม่งั้นเขาก็ไม่ให้คุณขึ้นเครื่องหรือไม่ให้กระเป๋าของคุณขึ้นไปหรือไม่งั้นก็จ่ายเงินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะรวมถึงถ้า Final Call แล้ว Final Call ก็คือการเรียกขึ้นเครื่องนะคะเขาก็จะ ทุกคนก็ทยอยกันขึ้นไปแล้วก็จะมี Final Call นะคะว่านี่การเป็นการเรียกครั้งสุดท้ายแล้วนะใครยังมาไม่ถึงกรุณา รีบวิ่งมาเลยนะคะ ถ้า Final Call แล้วประตูปิดแล้วหมดสิทธิ์นะคะเท่ากับคุณตกเครื่อง แต่มันก็ยังมีคนไม่ยอมแพ้ค่ะ Final Call แล้วปิดประตูแล้ว เครื่องเนี่ยกำลัง แล่นเข้าสู่รันเวย์แล้วด้วยซ้ำไป แต่เขาไม่ยอมแพ้ค่ะ ทุบกระจกแล้วก็วิ่งเข้าไปบนทางรันเวย์ของเครื่องบินแล้วก็ไปโบกไม้โบกมือบอกกัปตันบอกจอดจอดจอดยังกับรถเมล์น่ะนี่เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่ เยอรมนีค่ะเป็นเหตุการณ์น่าตกใจที่เกิดขึ้นที่สนามบินแห่งหนึ่งในเยอรมนีนะคะมีผู้โดยสาร2คนไปสายตกเครื่องแล้วด้วยนะคะแต่ตัดสินใจไม่รู้เอาอะไรเข้าสิง ทุบกระจกฝ่าประตูกั้นแล้วก็วิ่งไปโบกไม้โบกมือบอกนักบินบอกช่วยจอดหน่อยแล้วเปิดประตูเครื่องบินให้ฉันหน่อยฉันจะขึ้นเครื่องนะคะ คลิปเหตุการณ์นี้มีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ค่ะเห็นผู้ชาย2คนวิ่งข้ามลานจอดเครื่องบินอย่างบ้าคลั่งแบบนี้เลยนะคะที่สนามบินโคโลนบอนเพื่อมุ่งหน้า ไปยังกรุงบูคาเรสต์ของประเทศโรมาเนียนี่เป็นสายการบิน Wizz ค่ะ โดยคลิปนี้เนี่ยนะคะก็เห็นพวกเขาโบกไม้โบกมือพยายามจะเรียกร้องความสนใจจากนักบินให้หยุดเครื่อง เพื่อเปิดประตูให้กับพวกเขาได้ขึ้นเครื่องค่ะโดยขณะเกิดเหตุเครื่องบินลำนี้กำลังแล่นเข้าสู่รันเวย์นะคะเพื่อ Take off แล้วก็ไปสู่จุดหมายปลายทาง พนักงานของสนามบินก็เดินเข้าหาแล้วก็พยายามจะขัดขวางการกระทำที่บ้าคลั่งของผู้โดยสาร2คนนี้นะคะ โดยรายงานบอกว่าชายทั้งสองคนนี้มาไม่ทันการเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายหรือว่า Final Call ค่ะ แล้วก็จากข้อมูลของตำรวจก็บอกว่าพวกเขาตัดสินใจทุบกระจกสวิตช์ฉุกเฉินเพื่อเปิดประตูรักษาความปลอดภัยแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ลานจอดเครื่องบินค่ะ ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ โดนโทษทางอาญาฐานบุกรุก ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนการละเมิดกฎหมายด้านความปลอดภัยทางอากาศด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งสองคนก็ถูกจับกุมตัวเรียบร้อย ส่งตัวให้กับตำรวจดำเนินคดีต่อไปค่ะ คือคิดได้ยังไงว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วกัปตันจะยอมเปิดประตูให้เราได้ขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินเลยอย่างเงี้ย ในข่าวไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นผู้โดยสารสัญชาติไหนอะไรอย่างไรนะคะ เห็นแค่เนี้ยไกลๆว่าเป็นผู้โดยสาร2คนเท่านั้นเองนะคะ <laughs> แต่สุดท้ายเครื่องบินก็ดีเลย์นิดหน่อย แล้วก็เดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้ตามกำหนดนะคะ อย่าหาทำเด็ดขาด <laughs> ไม่ทันก็ไม่ทัน ไม่ทันคือไม่ทัน แล้วก็ไปหาเอาข้างหน้านะคะ อย่าหาทำแบบนี้ไม่ใช่รถเมล์ รถเมล์เนี่ย คนขับรถเมล์จะใจดีนะคะ พอเห็นคุณจากกระจกข้างๆ แล้วก็อาจจะแบบจอดแล้วเปิดประตูให้คุณได้ แต่เครื่องบินไม่เหมือนรถเมล์นะคะ อย่าหาทำเด็ดขาด